สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 65 นะครับ วันนี้ช่วงสายๆหน่อยดื่มกาแฟนี่ยังครับวันนี้นะครับ แต่เขาบอกให้ดื่มก่อน 9:30 น.ครับอันนี้ไม่รู้กี่โมงแล้วน่าจะพอได้นะครับ วันนี้ผมไปเอาบทความเก่าๆมาเล่าให้ฟังนะครับบทความ อันนี้ก็เป็นบทความที่ผมทำ ประมาณ500 บาทนะครับเป็นบทความที่ต้องมีภาพด้วยนะครับแต่อันนี้เอาเฉพาะเป็น ตัวอักษรแล้วกันนะครับบทความอันนี้เป็นบทความที่ไปเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ผมจะทำบทความที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทำไป3ตอนแล้วครับเป็นเรื่องของกฎหมายบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องของแนวโน้มเป็นเมกะเทรนด์นะครับ ซึ่งมันสำคัญเราต้องดูเมกะเทรนด์นอกจากเวลาเราดูแนวโน้มด้านเศรษฐกิจโลกครับเราจะดูเรื่องของ เศรษฐกิจของประเทศยักษ์ใหญ่นะครับเช่นอเมริกาเช่นจีนเช่นญี่ปุ่นอะไรพวกนี้มันมีผลต่อเศรษฐกิจของเรานะครับมีผลต่อการค้าการขายไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ การค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีผลต่อ ภูมิภาคและมีผลต่อประเทศมีผลต่อ อุตสาหกรรมประเภทนั้นๆมีผลต่อหุ้นมีผลต่ออะไรตอนนี้มันมีผลหมดเลยนะครับต้องศึกษาดูให้ดีการจะลงทุนต้องลงทุน ในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจมัน เริ่มฟื้นตัวนะครับตอนนี้มันถดถอยเดี๋ยวจะต่ำสุดแล้วเดี๋ยวเริ่มฟื้นตัวนอกจากคนที่เขามี เงินทุนสูงๆก็อาจจะยันอยู่กับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้เป็น บทความนี้เป็นบทความที่ชื่อว่าเมกะเทรนที่ทำให้คอนโดคึกคักมากนะครับคืออันดับแรกเนี่ยเมกะเทรนเนี่ยเราต้องทราบความหมายว่ามันคืออะไรนะครับบทความ นี้เลยให้ความหมายของเมกะเทรนว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับเป็นสิ่งใหม่ที่ในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้พลังขับเคลื่อน ไปกำหนดอนาคตของโลกพลังของเมกะเทรนนั้นเนี่ยนะครับมีผลกระทบต่อด้านต่างๆเช่นเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมความเป็นอยู่และการ ดำเนินชีวิตของผู้คนบนโลกนะครับซึ่งถ้าไม่เกาะกระแสของเมกะเทรนเนี่ยอาจจะตกเทรนซึ่งอาจจะทำให้เราเสียหายเวลาเราไปลงทุนอะไรเนี่ยมันอาจจะต้อง ดูในเรื่องของเมกะเทรนด้วยนะครับ แล้วจะมากระทบเนี่ย มันอาจจะมีมากน้อยก็แล้วแต่นะครับเราต้องไปศึกษาดูอีกทีนะครับพูด ขอยกตัวอย่างเรื่องของเศรษฐธุรกิจที่เคยได้ยินมาเนี่ยนะครับบริษัทกล้องนะครับกับฟิล์มถ่ายรูปนะครับ เป็นบริษัทชื่อโกดักของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยล้มละลายนะครับเพราะว่าไม่ได้ปรับตัวในเรื่องของเทรนด์ของโลกคือตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ฟิล์มแล้วคือเขาเป็นระบบดิจิตอลมาแทนที่ปัจจุบันสมาร์ทโฟนก็สามารถถ่ายรูปได้นะบันทึกความทรงจำมนุษย์และเก็บ อะไรได้มากมายนะครับแต่เรื่องของการนำความรู้มาให้ทราบเนี่ยเป็นเมกะเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นเมกะเทรนด์ที่ มีผลต่อรูปแบบของการก่อสร้าง ในห้อง ตัวตึกนะครับนำไปสู่การซื้อขายแบบใหม่ซึ่งนำไป ซื้อขายที่คึกคักมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องเมกะเทรนด้านต่างๆซึ่งจะทำให้ทิศทางของคอนโดมิเนียมเนี่ยนำไปสู่การออกแบบที่ทันสมัยอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเมกะเทรนอันดับแรกเนี่ย เป็นเมกะเทรนที่เป็น urbanization คือความเป็นเมืองนะครับอันนี้จะเป็นทิศทางที่มีมากขึ้นเลยนะครับคนจะหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเมืองนะครับเมื่อหมดจากโควิดเริ่มซาแล้วคนจะเริ่มกลับเข้ามาเมืองเราจะสังเกตว่าเรื่องของคอนโดมิเนียมเริ่มจะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำงานนักศึกษาอะไร อาจจะไม่ต้องซื้อคอนโดที่ใกล้มหาวิทยาลัยใกล้ที่ทำงานมากขึ้นนะครับ เมื่อ ก่อนเนี่ย มันในชนบทเนี่ยมันยังไม่มีการ ย้าย อพยพคนเข้ามาในเมืองตอนนี้มันมีมากขึ้นเลยนะครับคือเขาบอกว่า ประชากรที่อาศัยเนี่ยในเมืองเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 30% ในปัจจุบันเนี่ยนะครับประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ย มันจะมีประมาณ 60% เข้าไปแล้วนะครับโดยเฉพาะในทวีป ของเอเชียของเรานี่มีอัตราสูงขึ้นครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีอัตราความเป็นเมืองที่สูงขึ้นอย่างกรุงเทพมหานครเมืองสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับการค้าขายก็จะสูงขึ้นเศรษฐกิจในเมืองก็จะดีขึ้นนะครับ อสังหาริมทรัพย์มากขึ้นมีราคาแพงขึ้นตั้งแต่ที่ดินนะครับตึกรามบ้านช่องรวมไปถึงการคมนาคม ถนนหนทางโครงการก่อสร้างทางรถไฟสนามบินนะครับอย่างแถบตะวันออกเนี่ยเขาเรียก EEC ใช่ไหมครับตอนนี้กำลังจะเริ่มเดินเครื่องนะครับ ต่างประเทศก็จะเริ่มเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับโดยองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาให้คำนิยามของประเทศที่มีประชากร 60 ปีขึ้นไป 10% นะครับประชากรที่มี 65 ปีขึ้นไปอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยจะเกิน 7% นะครับ เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรในวันข้างหน้าจะมาถึงอีกไม่กี่ปีใน ไม่ช้าเนี่ยนะครับ ท่านจะได้ทราบว่าโลกของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนั้นการเข้าสู่สังคม เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 47 แล้วนะครับทำให้การก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ แบบที่อยู่อาศัยเฉพาะคอนโดเนี่ยนะครับ จะใช้สำหรับผู้สูงอายุแล้วนะครับ เช่นมีการบริการทางการแพทย์อยู่ด้วยนะครับมีการอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุตั้งแต่การเข้าประตูไปจนถึงห้องนอนห้องน้ำเลยนะครับมีการกดปุ่มอาจจะใช้ระบบ ที่มันสะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุนะครับ จึงทำให้รูปแบบการก่อสร้างเนี่ยทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยให้ความสนใจที่จะหนักในเรื่องของ ผู้สูงอายุเนี่ยเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยบางคนก็มีกำลังซื้อนะครับส่วนมากเป็นผู้ที่เกษียณแล้วบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องที่3เนี่ยที่เป็นเมกะเทรนนะครับเป็นเรื่องรักโลกเป็นเรื่อง global warming นะครับที่มีสาเหตุจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ว่า greenhouse gas พวกนี้นะครับ เมื่อมนุษย์ทำให้โลกเนี่ยร้อนมากขึ้นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไปทำลายโลกกลับคืนมาสู่เราเนี่ยเมื่อธรรมชาติเริ่มหายไปจากโลกมากขึ้นสิ่งมนุษย์ที่จะต้องตระหนักคือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการประหยัดพลังงาน มีรถพลังงานแสงอาทิตย์มีรถพลังงานไฟฟ้านะครับ มีรถไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ก๊าซไม่ใช้น้ำมันที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้เกิด PM 2.5 มั่งอะไรพวกนี้นะครับ มันเกิดภาวะที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจมากขึ้นเขาก็เลยต้อง สร้างลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเรื่องของการ รักโลกนะครับเป็นการช่วยประหยัดน้ำมัน ธุรกิจก็จะเป็นของเรื่องของ ธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมเขาเรียกว่า Corporate Social Responsibility นะครับย่อว่า CSR มากขึ้นเลยนะครับทำให้ธุรกิจเนี่ยน่าเชื่อถือในประเทศอย่างประเทศอิตาลีเนี่ยเขาเริ่มขึ้นแล้วนะที่เมืองมิลานเนี่ยคอนโดตึกคู่ซึ่งมี 18 ชั้นบริเวณห้องพักนั้นเนี่ยถูกออกแบบมีกระถางต้นไม้ อีกไม่นานเกินรอเนี่ยประเทศไทยก็อาจจะต้องมีแบบ อย่างที่เขาทำนะครับอันนี้เป็นเมกะเทรนอันที่ 3 ก็มีทั้งหมด3เมกะเทรนเนี่ยครับ ทีนี้เราจะหาประโยชน์จากเมกะเทรนเนี่ยที่เกิดขึ้นกับธุรกิจหลายบริษัทเนี่ยเขากำลังทำกันเลยครับซึ่งต่างก็เห็นว่ามีความสำคัญที่จะต้องตาม กระแสเมกะเทรนเนี่ยโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยอย่างคอนโดมิเนียมเนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเมกะเทรนนะครับทำให้คอนโดมิเนียมเนี่ยได้รับประโยชน์จาก เมกะเทรนที่ผมกล่าวว่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเมกะเทรน3เรื่องใหญ่ๆนะครับความเป็นเมืองสังคมผู้สูงอายุและรักโลกนะครับสำหรับวันนี้ ทำความรู้มาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอให้ติดตามนะครับสวัสดีครับผม